สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนเลยค่ะ ในสัปดาห์นี้มาพบกับครูนัทเช่นเคยนะคะ และคุณครูนัทก็มีกิจกรรมสนุกๆมาฝากเด็กๆเช่นเคยค่ะ อยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะ ว่าวันนี้คุณครูจะให้เด็กๆเรียนรู้อะไรบ้าง ก่อนอื่นเลย เด็กๆทุกคนลองพูดตาม แล้วก็ลองใช้มือจับอวัยวะส่วนต่างๆของร่างกาย ตามคำศัพท์ที่คุณครูนัทจะพาเด็กๆพูดต่อไปนี้นะคะ เด็กๆลองพูดเสียงดังๆนะคะ พร้อมแล้วไปออกเสียงพูดตามกันเลยค่ะ
Head, shoulder, knee, and toe, and eye, and ear, and mouth, and nose.
เด็กๆทุกคนได้รู้จักคำศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับอวัยวะส่วนต่างๆของร่างกายเด็กๆไปแล้วนะคะ ต่อไปคุณครูก็มีเพลงสนุกๆให้เด็กๆได้เคลื่อนไหวออกกำลังกาย ก่อนที่จะไปเรียนรู้กันต่อนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปร้องเพลงนี้และเคลื่อนไหวตามกันเลยค่ะ เด็กๆทุกคนมาร้องตามคุณครูนัทช้าๆก่อนนะคะ พร้อมแล้วไปร้องกันเลยค่ะ One, two, three. Head, shoulder, knees and toe, knees and toe. Head, shoulder, knees and toe, knees and toes, and eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulder, knees and toe, knees and toe. Head, shoulder, knees and toe, knees and toe. Head, shoulder, knees and toe, knees and toes, and eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulder, knees and toe, knees and toe.
เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปเด็กๆ จะร้องเพลงนี้กับคุณครูเร็วขึ้นนะคะ Are you ready?
Yes พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ One, two, three. Head, shoulder, knees and toe, knees and toe. Head, shoulder, knees and toe, knees and toes and eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulder, knees and toe, knees and toe. Head, shoulder, knees and toe, knees and toe. Head, shoulder, knees and toe, knees and toes and eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulder, knees and toe, knees and toe. ว้าว เด็กๆทุกคนเก่งมากเลยค่ะ ปรบมือดังๆให้กับตัวเองเลยค่ะ เย้
เมื่อเราได้มาเคลื่อนไหวร่างกาย สุขภาพดีและแข็งแรงแล้ว ต่อไปคุณครูก็จะพาเด็กๆทุกคนมาเรียนรู้ว่า อวัยวะส่วนต่างๆในร่างกายเรามีหน้าที่ทำอะไรบ้าง และเด็กๆควรจะช่วยกันดูแลรักษาอวัยวะส่วนต่างๆของเราอย่างไร พร้อมแล้วเด็กๆไปดูกันเลยค่ะ
ตาเป็นอวัยวะที่สำคัญทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆรอบตัวเราได้ค่ะ เด็กๆทุกคนไม่ควรใช้มือไปขยี้ตาของเราแรงๆนะคะ และไม่อยู่ในที่ที่มีฝุ่นละอองเยอะๆ เพราะอาจจะทำให้ติดเชื้อโรคหรือเจ็บตาได้ค่ะ และเมื่อเด็กๆจะต้องอยู่ในที่แสงแดดจ้ามากๆ ต้องใส่แว่นตากันแดดด้วยนะคะ เพื่อป้องกันสายตาของเราค่ะ จมูกเป็นส่วนที่สำคัญมากเช่นกันค่ะ มีไว้สำหรับหายใจ เอาอากาศบริสุทธิ์เข้าไปในปอดของเรา และใช้รับรู้กลิ่นต่างๆ ไม่ว่าจะหอมหรือไม่หอมนะคะ เด็กๆควรดูแลรักษาจมูกของเรา โดยการไม่ใช้นิ้วหรือของเล่นต่างๆ แหย่เข้าไปในจมูกเด็ดขาดนะคะ และเมื่อเด็กๆจะต้องออกไปนอกบ้าน เด็กๆต้องปิดแมสเพื่อป้องกันโรคโควิด-19 ทุกคนด้วยนะคะ หูทำให้เราได้ยินเสียงต่างๆรอบตัวเราได้ค่ะ การดูแลรักษาเด็กๆไม่ควรใช้ไม้หรืออะไรก็แล้วแต่แหย่เข้าไปในหูของเราเด็ดขาดนะคะ และไม่ควรรับฟังเสียงที่ดังเกินไป เพราะจะทำให้หูของเราอื้อหรือหูหนวกได้นะคะ
ปากมีหน้าที่สำคัญ ใช้พูดติดต่อสื่อสารกับคนอื่นค่ะ หรือจะใช้ร้องเพลงเพราะๆสนุกๆก็ได้นะคะ ที่สำคัญเลย ปากเราใช้รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เด็กๆควรดูแลรักษาด้วยการแปรงฟัน หรือบ้วนปากให้สะอาดอยู่เสมอนะคะ
มือของเราใช้หยิบจับสิ่งของต่างๆได้ ใช้เขียนหนังสือก็ได้ หรือทำอะไรๆได้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ เด็กๆอย่าลืมดูแลมือด้วยการล้างมือบ่อยๆ ตัดเล็บให้สั้นเสมอ เพื่อป้องกันเชื้อโรคต่างๆที่จะเข้าสู่ร่างกายเราได้นะคะ เท้าของเราทำให้เรายืนทรงตัวได้ เดิน วิ่งหรือกระโดดได้อย่างคล่องแคล่วเลยค่ะ เด็กๆทุกคนต้องสวมใส่รองเท้าให้เหมาะสมกับตัวเองทุกครั้ง เมื่อจะออกนอกบ้านนะคะ เพื่อป้องกันเท้าของเราให้ปลอดภัย และไม่ติดเชื้อโรคต่างๆด้วยนะคะ
เด็กๆทุกคนรู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าอวัยวะส่วนต่างๆของร่างกายเรามีหน้าที่และมีความสำคัญอย่างไรบ้าง เมื่อเด็กๆรู้แล้ว ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเอง และอวัยวะส่วนต่างๆของร่างกายเด็กๆ ให้สะอาดและปลอดภัยอยู่เสมอนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูนัทก็ต้องขอตัวลาเด็กๆที่น่ารักทุกคนไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย